สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า
มื้อนี้ก็ชวนพี่ชวนน้องมากินตำบักหุ่งแซ่บๆ ครับพี่น้อง กับแคบหมูเนาะ กับผักกระเสกฮิมฮั้ว
มื้อนี้พบพ้อกับแม่ใหญ่มักขอกับช่อง BM Channel แล้วก็พ่อใหญ่ยันคนโก้ค่ะพี่น้อง
ครับ มื้อนี้มากินข้าวนำแม่ใหญ่มื้อนี้
ฉลองตำบักหุ่งพี่น้อง ผู้ติดตามครบ 10,000
10,000 ซับสไครบ์
ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์หน่อยเด้อ มามามากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บๆ ใส่เม็ดกระถินได้มื้อนี้ แคบหมู มีข้าวปุ้นพร้อม
ช่วงบะเลย
ทูนค่ะ ครับ กินข้าวปุ้นก่อน มากินเส้น แซ่บแซ่บ หมากงูเงี้ยว
ทางผู้ไทยเพิ่นเอิ้นหยังก่อน ลืมชื่อละ
นะ หมากงูเงี้ยวน่ะ
แดดมาแล้ว ขออนุญาตใส่หมวกเด้อครับมื้อนี้ หัวโล้น
หากันแล้วเวียก
มื้อนี้มาฝากท้องกับแม่ใหญ่
ตำบักหุ่งยามมื้อเที่ยงพี่น้อง แซ่บครับ ซดก่อนเด้อจักบาด ขอข้าว ลืมเห็น
ขอข้าวอีกแล้ว แม่ใหญ่นี่ลาวมักขอข้าว
ส่วงขนาด แซ่บๆ พี่น้องคำนี้
แซ่บ
เหงื่อออก กรอบกรอบ
ยำแคบหมูแข่งกัน
โอ้
แซ่บเนาะ หยาบอันนี้ แซ่บ ไปครับเด็ด
แซ่บครับ เหงื่อแตก ยุ้มๆ ก่อน อู้
แซ่บนัว แซ่บนัวพี่น้อง ฟินขนาดเลย นะ
เผ็ด
เผ็ดบ่
แต่แซ่บ บ่กินหลายมื้อแล้ว
ข้าวปุ้นดู ขนมจีน
โอ้ ตำเองนะคะพี่น้องมื้อนี้ แม่ใหญ่มาขอตำเองแล้ว
สุดรอบตำเองมา มีกระถินแบบหนักๆ เลยเนาะ
แซ่บบ่ ฝีมือข้อย ย่องกินเด้อเจ้า ฉันบ่ได้กินเด้อ
มันใหญ่เนาะ เต็มขาข่อยเบิดแล้วแม่ใหญ่
โทษ โทษ
บอกว่าอย่าซีด โอ้ สูงอยู่เด้
โอ้ ถีบตกนี่ส่ำตึกสองชั้นพี่น้อง หอคอยอะ เถียงนาน้อย
บอกว่าอย่าซีด อย่าซีด โอ้ ประมาณ 4 เมตรได้อยู่พี่น้อง
คอหักพอดีตกลงตะนายค่ะ อ่อนเลย ลงตัดมัน
แซ่บ
อ่ะ ลงตัดมัน ไปแล้วแคบหมู
เป็นห่อบักใหญ่นี่
แคบหมูกระสอบหนึ่งเบิด แคบหมูกระสอบหนึ่งเบิดว่ะ
เดี๋ยวขาข่อย อย่าลูบไปทั่วกว่า ลูบล่ามไปเรื่อยแม่ใหญ่
ให้ลูบแน่ พ่อใหญ่ บักกะถินกะไปลัดขอนำอ้ายมาพี่น้อง <laughs> เขามาแต่เกี่ยวหญ้า บักกะถินเขาละเต็มรถซาเล้งเขานั่น อ่อนเด้อ แซ่บแหละ
เปรี้ยว ส้มปานบักนาวโลด
เอ้า บักนาวเนาะ ตั้งไว้ อันแซ่บมัน
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ชวนพี่ชวนน้องนะครับ กินตำบักหุ่งยามเที่ยงแซ่บๆ นำกันครับ กับแคบหมูกรอบๆ เนาะ สีสันจี๊ดจ๊าดขนาดครับพี่น้อง เผ็ดครับ เอาเจ้า
ไป ลงฮ้านมานี่พี่น้องคะ ฝากขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามครบ 10,000 แล้วนะคะพี่น้อง ไผเบิ่งก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง BM Channel แม่ใหญ่มักขอกับพ่อใหญ่เยียนคนโกดให้เด้อจ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง